เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ ที่ Goldman Sachs หน่อย เมื่อวานเนี่ย Goldman Sachs มีการออกข่าวนะ เป็นคล้ายๆกับพาดหัวข่าวเลยนะ จากการ study ของ เอ่อ ของ Goldman Sachs นะครับ บอกเลยว่า ภายในปี สองพันเจ็ดสิบห้า โอ้โห สองพันเจ็ดสิบห้า เลยนะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ ปัดเป็น ยี่สิบห้า ก็ได้ อ่ะ ปัดเป็น ยี่สิบห้า อีก ห้าสิบ ปี โอ้โห อีก ห้าสิบ ปี อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้านะครับ ขนาดเศรษฐกิจของอินเดียจะแซงหน้าอเมริกาเป็นอันดับสอง นี่นะฮะ และอันดับหนึ่งยังเป็นจีนนะ อันดับหนึ่ง อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า จีนยังคงเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับหนึ่ง รองลงมาจะเป็นอินเดียนะครับ ไม่ใช่อเมริกา และอเมริกาจะตกเป็นอันดับสาม โอ้โห ฮือฮากัน คึกคักเลยนะครับ ว่า โอ้โห อินเดียมาแล้วนะ ตอนนี้อินเดียมาแรงจริงๆนะครับ จริงๆ อินเดียเนี่ยก็มีทรัพยากรอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีบุคคลที่มีเอ่อความสาม- ความรู้ความสามารถก็เยอะนะครับ แต่อาจจะด้วยการบริหารจัดการด้วยหลายๆเรื่องแล้วกันนะ ไม่ขอเอ่ยลงในดีเทลนะ ทำให้อินเดียเนี่ยยังปักธงเป็นประเทศที่มี เอ่อ ที่ประสบความสำเร็จเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องของเทคโนโลยีอะไรไม่ได้นะ เซมิคอนดักเตอร์เกือบได้ เกือบได้ก็ไม่ได้นะ ไต้หวันได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แลบอินเดียก็มีแต่ว่ามันก็ยังไม่ ยังไม่จบนะ มัน มันไม่สุดอะ มันเกือบๆแล้วมันเกือบๆตลอด แต่มันไม่ได้นะฮะ อินเดียนี่ก็มีการ เอ่อกาวกันเยอะนะว่าเป็นเสือตัวต่อไปอะไรก็ว่ามานะ แต่มันยังไม่ ยังไม่ถึงขั้นนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยกระแสมันเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทใหญ่ๆก็เลือกอินเดียกันเยอะนะ อย่าง Apple เนี่ยก็ทุ่มอินเดียสุดฤทธิ์นะ ทำให้ตอนนี้หลายๆฝ่ายก็เริ่มหันกลับมามองอินเดียว่าอินเดียจะเป็นจุดต่อไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Goldman Sachs ก็เป็นอีก เอ่อ รายนึงแล้วกันนะ Goldman Sachs Research ออกมาแหม คล้ายๆกับอวยเลยนะ ยกขึ้นหิ้งมาเลยว่าแซงแน่นะ แซงอเมริกาแน่นอนนะ ภายในปี สองพันเจ็ดสิบห้า นะ ก็โอ้โห เมื่อ เมื่อวานก็เป็นอะไรที่ฮือฮาเหมือนกันนะ พอ Goldman Sachs ออกราย อ่า ออกรายงาน Research แบบนี้ออกมานะครับ เอ่อ ทำให้หลายๆคนต้องกลับมามองอินเดียใหม่เลยนะ อืม อีก ห้าสิบ ปีจะแซงอเมริกา แล้วอเมริกาจะอยู่ไหนเนี่ย ห้าสิบ ปีข้างหน้า ดอลลาร์จะยังอยู่ไหม <laughs> จะใช้บิตคอยน์กันละ อะไรเงี้ยนะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่แซวเล่นนะ แซวเล่น